สยาม GPS เสนอ GPS ติดตามรถแบบเรียลไทม์ใช้งานผ่านเว็บไซต์ และโมบายแอปพลิเคชัน สามารถติดตามรถได้ทุกที่ทุกเวลา 24 ชั่วโมง จะแสดงวันที่ตำแหน่งรถความเร็วน้ำมัน และรองรับเซ็นเซอร์อุณหภูมิ สามารถติดรถห้องเย็น มีใบรับรองการสอบเทียบ อุปกรณ์ GPS และเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ถูกออกแบบเพื่อรักษาอุณหภูมิภายในรถ ใช้ในการขนส่งสินค้า เช่น อาหารสดผลไม้ เนื้อสัตว์ นมยา และสินค้าอื่น ๆ สามารถดูค่าอุณหภูมิ 24 ชั่วโมง แบบเรียลไทม์ และดูข้อมูลย้อนหลังได้ ทั้งแบบกราฟ และรายงานอุณหภูมิ พร้อมแสดงสถานะสีรถดับเครื่องสีแดง สีเหลืองจอดติดเครื่อง และรถวิ่งสีเขียว พร้อมแสดงค่าอุณหภูมิตามสถานะสีรถ สามารถบันทึกไฟล์ Excel และ PDF ได้ และสามารถต่อสายน้ำมันลูกลอยที่ถังน้ำมันได้ เมื่อพนักงานขับรถเติมน้ำมันเต็มถัง และนำใบเสร็จทำการเบิกค่าน้ำมัน สามารถตรวจสอบด้วยกราฟน้ำมันว่าเติมน้ำมันเต็มถังหรือไม่ และพนักงานนำรถไปใช้ส่วนตัว หรือมีแวะจอดดูดน้ำมันไปขาย บางพื้นที่มีจุดรับซื้อน้ำมันบริการดูดน้ำมันให้ ในวงการเรียกว่าขายหมู ปัญหานี้จะหมดไปด้วยการตรวจสอบกราฟน้ำมันผิดปกติหรือไม่ จากกราฟแสดงว่าเป็นการเติมน้ำมันเต็มถังล้นลูกลอย เกจน้ำมันที่รถจะเลย F เมื่อขับรถ น้ำมันเริ่มต่ำกว่าลูกลอย ถือว่ากราฟน้ำมันปกติ กรณีดูดน้ำมัน กราฟจะตกลงเป็นเส้นตรง วิเคราะห์กราฟเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะ เช่น ถ้าคนขับดึงปลั๊กไฟ GPS ออกวันนี้ และวันพรุ่งนี้รถใช้งานเสร็จ หลังเลิกงาน คนขับเสียบปลั๊กไฟ GPS ใหม่ ทำให้ช่วงนี้ข้อมูล GPS หาย ทำให้กราฟตกได้ หรือลูกลอยชำรุด และอื่นๆ หลายสาเหตุ กรณีนี้เรานำวันและเวลาที่กราฟตกไปวิเคราะห์ ข้อมูลเดินรถย้อนหลัง รถจอดติดเครื่องยนต์ ค่าน้ำมันค่อยลดลง และวันที่เวลาข้อมูลส่งต่อเนื่อง เวลาไม่ขาดหาย แสดงว่าจอดรถดูดน้ำมัน แสดงตำแหน่งรถในแผนที่ นอกจากนี้ยังสามารถเช็ค จอดรถติดเครื่องยนต์นานเกินกำหนด เช่น จอดรถนอน จอดรถไว้ที่อื่น และสามารถเช็คเส้นทาง เดินรถย้อนหลัง เช่น จอดติดเครื่องยนต์ จอดดับเครื่องยนต์ และขับรถความเร็วเกินกำหนด และในระบบสามารถค้นหารถ ใกล้ถึงสถานที่ลูกค้า โดยที่ไม่ต้องโทรถามพนักงานขับรถ ในระบบสามารถเพิ่ม POI สถานที่ลูกค้า และเพิ่มพื้นที่หลายเหลี่ยม ลงในแผนที่ได้ เมื่อรถเข้าออกในขอบเขตสถานที่ จะแสดงรายงานเข้าออกสถานที่ แสดงวันที่เวลาเข้าออก ชื่อสถานที่ ระยะทางรวม เวลาเดินทาง และเวลาจอด สยาม GPS เราให้มากกว่าประกันอุปกรณ์ GPS ตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าอุปกรณ์ GPS เสีย ตกรุ่น เลิกผลิตอะไหล่ หรือใกล้หมดสัมปทานคลื่นความถี่ 3G ในปี 70 ใช้ได้อีกไม่กี่ปี ทางบริษัทสยาม GPS เปลี่ยนให้ใหม่เป็น GPS 4G ฟรี หรืออนาคตหมดสัมปทานคลื่นความถี่ 4G เปลี่ยนเป็น GPS 5G แทน เลือก GPS ติดตามรถ เลือกสยาม GPS เรากล้าการันตี สยาม GPS จำหน่าย GPS ติดตามรถ และกล้อง AI MDVR รองรับการใช้งาน 3 in 1 CMS V6 for Windows และเว็บไซต์กับ Mobile Application